大家好，我叫傅慧芬，今天很高兴来参加这个比赛。เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่านค่ะ ดิฉัน นางอัจฉราพร ด่อนจันทร์ ตำแหน่งครู โรงเรียนหนองบัว สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษานครสวรรค์ ขออนุญาตนำเสนอผลงานในการประเมินรางวัลทรงคุณค่า สพฐ OBEC Award ระดับชาติ ครั้งที่ สิบสอง ประเภทครูผู้สอนยอดเยี่ยม Active Teacher กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยี เพื่อการเรียนการสอนค่ะ คุณสมบัติเบื้องต้น ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับชั้นปริญญาตรี คณะศิลปศาสตรบัณฑิต สาขาภาษาและวัฒนธรรมจีน มหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติ ระดับชั้นปริญญาโท คณะศึกษาศาสตรมหาบัณฑิต สาขานวัตกรรมหลักสูตรและการจัดการเรียนรู้ มหาวิทยาลัยรามคำแหง ประวัติการเข้ารับราชการ ดิฉัน นางอัจฉราพร ด่อนจันทร์ บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ สิบสี่ มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่โรงเรียนหนองบัว อำเภอหนองบัว จังหวัดนครสวรรค์ ตลอดการเข้ารับราชการ สองปี สามเดือน ไม่เคยถูกลงโทษทางวินัยตั้งแต่เข้ารับราชการมา โดยดิฉันยึดหลักในการทำงานคือ การครองตน ครองคน และครองงาน มีการประพฤติปฏิบัติอยู่ในระเบียบวินัยอย่างเคร่งครัด มีความซื่อสัตย์สุจริต เคารพสิทธิผู้อื่น ให้เกียรติผู้อื่น เป็นแบบอย่างที่ดีกับทุกคน สำรวมกาย วาจาใจไปในทางที่ดี กระทำตนให้เป็นที่เหมาะสมกับข้าราชการครู ด้านกระบวนการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Teacher การจัดการเรียนการสอนในรายวิชาภาษาต่างประเทศ ภาษาจีน ถือว่าเป็นภาษาที่สอง เน้นการฟัง การพูด การอ่าน และการเขียน โดยมีการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย จัดการเรียนการสอนให้เหมาะสมกับผู้เรียน เพื่อให้ผู้เรียนเกิดทักษะ อีกทั้งยังกระตุ้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆ การจัดกระบวนการเรียนการสอนในฐานะ Active Teacher มีการจัดกระบวนการเรียนการสอนที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการจัดการเรียนรู้กิจกรรมผ่านเกม หรือ Game Based Learning วิธีการสอนแบบเกมเป็นฐาน โดยนำสิ่งใกล้ตัวมาดึงดูดความสนใจของผู้เรียน เช่น เรียนรู้คำศัพท์กับกิจกรรมปิ้งย่าง เกมเศรษฐีสถานที่ การเรียนรู้แบบโรลเพลย์ คือการเรียนรู้ผ่านกระบวนการ สอนแบบบทบาทสมมุติ คือการให้ผู้เรียนเรียนรู้ผ่านกระบวนการบทบาทสมมุติ เป็นทั้งผู้ซื้อสินค้าและผู้ขายสินค้า สามารถฝึกให้ผู้เรียนแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าได้ดี และยังมีวิธีการสอนที่มุ่งเน้นเพื่อให้นักเรียนตระหนักถึงวัฒนธรรมประเพณีที่สำคัญของไทยและจีน ผ่านกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นวันตรุษจีน วันลอยกระทง วันไหว้พระจันทร์ วันแม่ รูปแบบการจัดการเรียนการสอนแบบ Whole Five Step ร่วมกับกิจกรรมการสอนแบบ Think Pair Share เป็นการจัดการเรียนการสอนการทำงานเป็นกลุ่มแบบรวมพลัง ห้า ขั้นตอน โดยผ่านกิจกรรม ข่านถูเสียฮั่นจื่อ เน้นให้ผู้เรียนร่วมมือมีการช่วยเหลือกันผ่านกระบวนการเรียน ห้า ขั้นตอน คือ หนึ่ง ขั้นเสนอสิ่งเร้าและรวมพลังระบุคำถามสำคัญ สอง ขั้นรวมพลังแสวงหาสารสนเทศวิเคราะห์ สาม ขั้นรวมพลังอภิปรายและสร้างความรู้ สี่ ขั้นรวมพลังสื่อสารและคิดสะท้อน ห้า ขั้นรวมพลังประยุกต์และตอบแทนสังคม ผลที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน จากที่ดิฉันได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Teacher ดังกล่าว พบว่านักเรียนมีความก้าวหน้าทางการเรียนมากขึ้น มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น และนักเรียนมีความพึงพอใจในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยผ่านการประเมิน Student Feedback อีกทั้งนักเรียนยังให้ความสนใจในการเข้ารับการแข่งขันและได้รับรางวัลมากมาย ผลการพัฒนาตนเองจากวิธีการสอนแบบ Active Teacher ที่ดิฉันได้ใช้ในการจัดการเรียนการสอนดังกล่าว ทำให้ดิฉันได้รับรางวัลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งเหรียญทอง ในการประกวดรางวัลทรงคุณค่า สพฐ OBEC AWARDS ครั้งที่ สิบสอง ระดับภาคเหนือ การประกวดแผนสร้างสรรค์ครูสร้างชาติ ได้รับรางวัลระดับยอดเยี่ยม การเผยแพร่ผลงาน ในการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Teacher ดิฉันได้เผยแพร่ผลงานผ่านเว็บไซต์ InSchool และช่องทาง TikTok เพื่อให้คุณครูที่สนใจนำกิจกรรมการเรียนการสอนไปปรับใช้ได้ ดิฉันขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านที่เข้าร่วมรับฟังการนำเสนอผลงานในครั้งนี้ ขอบคุณค่ะ